บายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel มื้อนี้ทุกคนเฮาสิเดินทางไปตลาดหรือว่าเขาไปในเมืองเนาะเขาไปเซเขาพาพวกเพิ่นไปซื้อ
เสื้อ
ซื้อ
ผ้า
ซื้อเสื้อกับส้งคนละโตเนาะพี่น้องแล้วก็ไอ้เจ้าก็สิซื้อเกิบให้เงินตัวว่าแม่วันให้เมื่อวานนี่แหละเพิ่นอยากได้เครื่องนุ่งเนาะเพิ่นอยากใส่มื้อคริสต์มาสเนาะพี่น้องวันที่ยี่สิบห้าอยู่บ้านเพราะว่าอยู่บ้านน้องน้อยเขาเจ้าจัดงานบุญวันที่ยี่สิบห้าคือ ไม่เจ้าสี่เนาะบ่เจ้าสี่กับเจ้าห้าเดี๋ยวเขาเจ้าสิจัดงานแบบสิมีฟ้อนแล้วก็ยกสลากอิหยังนี่แหละแล้วเพิ่นก็อยากได้เสื้อใหม่ส่งใหม่เนาะพี่น้องแล้วเด้อน้องน้อยก็พาสิพาเพิ่นสองคนไปซื้อหรือว่าไปตลาด แล้วก็สิซื้ออันนั้นมาตำพวกกุ้งอิหยังสิอยากได้อิหยังซุมเจ้า
ไล่เกิบได้เลยเสือ
พะยอดเด้
ได้เกิบก็อยากส่งข้ายาว
สิส่งขายาวเนาะใส่ยามหนาวเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ห้านปูหน้าปูใจจ้า เป็นเงียบๆเงียบๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ป้าดตบดอกพุ่นเราสิเดินทางเข้าไปในเมืองเนาะพี่น้องมื้อนี้พาหลานสองคนไปซื้อเสื้อกับซื้อส้งนั่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้จะได้ก็ขอบใจแม่วันเด้อที่ support พวกลูกหรือว่า support ด้านน้องน้อย support ครอบครัวนั่นแหละปิดเพลงให้แหน่สาวขายบ่ทันได้ตำในนี้ <laughs> ยังบ่ทันได้มานพี่น้องตอนนี้ก็ตอนเที่ยงเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้มานซ้ำเพราะว่าตำบ่ทันได้ตำนี่ครกยังบ่ทันได้ตำมื้อนี้ก็สิเสียบปิ้งเอ็นนะเฮ็ดจักโลมื้อนี้ซะแม่
สามโล
สามโลคือเก่าเนาะพี่น้องขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
โลสุดท้าย
ผู้เทื่อหันเทื่อละห้าโลช่วงนี้บ่ปานใดเนาะพี่น้องคล้ายๆว่าเขากินคุมื้อหลายเขาก็ย้านเขาเจ้าเบื่อแต่ว่าซี้นมื้อนี้งามนะเอ็นเนาะอันนี้แซ่บๆได้สีเหลืองๆนี่เอิ้นเอ็นมันปะพี่น้องเราสิเข้าไปในเมืองก่อนเด้อบัดนี้ ไปเบิ่งว่าเราสิซื้อได้หยังแหน่พากันซื้อหยังแหน่ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะพี่น้องขี่รถประมาณห้านาทีหรือว่าแปดนาทีแหละสิพาพวกเพิ่นเลาะเบิ่งเสื้อก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็เกิบช่วงนี้เครื่องหลายขนาดช่วงนี้สมมุติอยากได้ส่งบ่แนวใดส่งแซมบ่หรือว่าจั่งใด
ฮะ
ส่งแซมบ่จั่งใด
อืม
เสื้ออันเด้
ก็ยัง
เสื้อยืดบ่ เดี๋ยวเราย่างเลาะก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าคือบ่เอาเป็นชุดแบบนี้งามเดะ มักอยู่บ่เลือกเบิ่ง เด็กส่ง แบบใดเลือกเบิ่งค่ะ ให้เพิ่นเลือกส่งก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นอยากได้ส่งขายาวเพิ่นว่า
โอ้ยเป็นเจ้าพัน
แบบนี้บ่
อืมดีละ ไปเอาดีละ
เดี๋ยวสิถามราคาเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง โตเท่าใดเด้ เจ้าของเลาอยู่ไส
นั่นแหละ
ถูกอยู่เพิ่นลดให้โตเก้าสิบเนาะพี่น้อง
แม่นจะ
ถูกอยู่แสนเก้า
แสนแปดแสนแปด
โอ้แสนแปด แสนเก้าขอบใจปะ ไปเลาะเบิ่งก่อนเออ เราสิไปเลาะเบิ่งเครื่องอันให้เฒ่าตาลำอีกเนาะพี่น้อง ลำมันอยากได้เสื้อแบบใดเกาะ
ลาบูบู คือไม่อยากได้สิ เออลาบูบูไหมนะ
หึ
ลาบูบู
ลาบูเป็นชุดบ่
เออเป็นอะไรเป็นสุดลาบูบู
เดี๋ยวเราย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง โตเก้าสิบพัน ทำอิฐเพิ่นว่าแสนซาวน้องน้อยต่อเพิ่นแปดสิบ เพิ่นลดให้แต่เก้าสิบเนาะพี่น้อง จักสิซื้อแบบใดให้ถลำเลือกเบิ่งหยอ
อืม
พี่ย่างมาพี่ก่อนก็ได้
เลยเสือลาบูบู
เดี๋ยวเอาเป็นสูตรให้มันเอาเนาะ
อืมแล้วมันแบบ
ที่เครื่องผู้ชายอยู่บ่พี่
ไปที่เหลือก็ ไม่อยู่ เออเอาแบบสี สีส้ม
นี่บ่เอาเป็นสูตรจั่งซี้บ่ให้เพิ่น
เออแหละ แต่บางนี้ได้ยัง
ส่งที่มีแต่งามๆชอบแบบใดน้อให้แต่ตะลำนี่น้อ ตอนนี้เพิ่นก็เลือกเกิบอยู่ ขอบใจเด้อ ดีได้ละเอาใส่ถุง ไปย่างออก ขอบใจเด้อเอื้อย
มีสีหนึ่งแบบเอาสีหนึ่งตายได้คุณ
<laughs> ดีตะมีเนาะตัวนี้เนาะ ปะ ได้ครบแล้วบัดนี้
มีของเรามีเบิดตัวสีเนาะสีดำสีขาวสีขาว
อืม
สียัง
ปะเราจั่งไป อันนั้นไปซื้ออ่ากุ้ง ไปย่างตลาดแลงก่อนเนาะ ไปหมูได้หยังแหน่ซะหมู
พอได้
เพิ่นก็ไล่เกิบเนาะพี่น้อง ใส่ได้หยังอีก แล้วก็ ส่งเอาไว้ในหันแหล้วว่าออกก็ได้ก็ได้ส่งไทย ห้องไทยยอดเพิ่นก็ได้เกิบเพิ่นก็เพิ่นซื้อคือกันเนาะพี่น้อง แต่ตัวนี้ห้องถัตตะดำ แต่ห้องถัตตะดำสิเป็นสุดลาบูอ่าหมูเด้งกับสุดตัวนี้เนาะพี่น้อง ของซื้อเพิ่นสองสุด เพราะเพิ่นได้เกิบคู่หนึงสมูก็ได้เกิบคู่หนึงกับ ส่งคนละโตเนาะ เพราะเฮาสิย่างเฮาสิเอาเครื่องไว้ในเบาะรถก่อนแล้วเฮาจึงสิ พากันย่างไปตลาด เอาถือไว้ เข้าก่อนก็ได้ ตัวนี้จะเป็นตลาดแรกอื้อบักขามแต่สะออน โอ้ยยันสูงเปื้อนเลย ไก่ อืมบักฮงสิเป็นง่า
ชื่อยังนี่เนี่ย ก้อยก้าบักบ้าน เท่าไรนี่เนาะ
กล้วยวีเท่าไหร่หั่นแม่ อืม สิบห้าก็บ่ได้บ่ บ่ซ้ำแห้งบ่ บ่ซ้ำแห้งบ่
โอ้โห
ตัวนี้ดิย่อให้ดูเบิ่งแหน่ตัวนี้ เออเอา เอาวีนี่ก็ได้
สี่
ยอดถือเอายอด
ไม่เศร้านะหนูละหมดนะ
ไป เดี๋ยวเราไปถามเบิ่งอ่าก่อนเนาะพี่น้อง ไปถามเบิ่งกุ้งก่อนโลเท่าไรดิ ถือดีๆได้ออย่ามันสับเด้อ ปอดป่าพี่น้อง ตัวใหญ่อีหลี อืมแต่สะอ่อนเนาะ อันนี้สิเป็นสมปลาพี่น้อง
รู้ของเขาอีก
ปลาแห้ง
ผ่านบ้านเฮานั่นเนาะ มันเราก็ซื้อ
น่ารักจัง กุ้งตัวนี้โลเท่าไหร่นี่
สองแสนเก้า ตัวหน่อยแสนแปดแสนแปดตัวหน่อยสุดแสนหก
อืม
เออไซส์ใหญ่เลย
ตัวนี้แสนแปดบ่นี่
ตัวนี้สองแสนเก้า
โอ้ไซส์ใหญ่เนาะ
ตัวนี้แสนแปด ตัวนี้ก็แสนแปด
เดี๋ยวให้ยังมาอีกก่อนเด้อ บ่ ผาที่มันใหญ่ ไป วางไปเบื้อง แสนแปด อันนี้สิเป็นตลาดแดงเด้อพี่น้อง อืมเขียดตัวนี้ กบ กับมะครัวเนาะ ตัวนี้เป็นเขียดแห้ง
หาย่างได้เพิ่งบอก
เอาฝนตกบัดนี้ ซื้อผักอันนี้น้ำเนาะ กินบ่หมู
เออเอาไปตำก็ได้
มาเท่าไหร่ใช่แม่ ห้าพันบ่ ตัวนี้เด้
นี่ตัวปลาแกะเราซื้ออีก
แปดก็บ่ได้บ่ สองอันจิ้มหาเอาซะแม่นี่ เนาะให้ดู ถือเบิ่งถือให้ข่อยแน่ไปสั่งเงินให้แน่ ผู้ดีเลย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราสิไปเฮ็ดอ่าตำซั่วข้าวปุ้นเนาะพี่น้องหรือว่าตำกุ้งค่ะ ย่างโตบัดนี้ ฝนตกพี่น้อง ฝนห่ำหัวเลย จะมาสร้างฝนตกบัดนี้ ถือเบิ่งยอด เดี๋ยวเราซื้อกระปุ่นก่อน ที่ย่างลงไปดมนี่ ฝนตกสามบัดนี้เอาแล้วจะมาฝนตกยามนี่ เขามาไปซื้อน้ำบานเนาะพี่น้อง นี่ มีกระดาษซอง มีครบเนาะมีบุญน้ำพี่น้อง นี่ตัวนี้แซ่บสุด อาหารมีค่ะเพิ่นขายตลาดแรงเด้อพี่น้อง ซอยบอนเขาขายสีนหมู มีกล้วยบดซี่ข้าวโพดแล้วก็ มันสลาง บักอื้อ ตาลกะทิมะพร้าวเพิ่นครบ
ราคาก็บ่แพงเด้อห้าพันกีบ
แม่ราคาหาพันกีบเริ่มต้นนี่ทุ่งหาพันพวกกินพวกกินพี่น้อง บ่ได้ขายแพง เพิ่นใส่น้ำก้อนให้อีกจะเป็นเลิศ <laughs> มันเลยเหลือเงิน มา
ขอบใจเด้อ
ขอบใจคือการซื้อไหลขายมาเด้อ
ใจใจเฮงคือกันเด้อ
สาธุขอบคุณค่ะ
ยอดวิวหลายๆเด้อ ใจ
ไป ไปเบิ่งกุ้งบัดนี้ เอื้อยกุ้งตัวนี้โลเท่าไหร่นี่ ตัวนี้เด้
เออแสนเจ็ด
ตัวนี้แสนเจ็ดเนาะ
อืม เออสองแสนสอง
ใช้ตัวไหนแสนเจ็ด
แสนเจ็ด
อืม
แสนหกแสนห้า
มันตัวหน่อยเนาะ
เอาแสนหกลำจี้ อ๋อ
จะต้องจับมัน
งามแน่นี่ตัวงามงาม
มันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ก็ซ้ำมันแหละเนาะ
หน้าหกกับซ้ำนี้น่ะ ตัวมันแสน
มึงของใหญ่นี่แล้วว่าเท่าไหร่แสนแปดเนาะ ซ้ำนี้ เจ้าของเราไปใส่
นี่นางอ่อยไปใส่เรือเอาก็ได้เพิ่นขายให้
ตัวนี้โลเท่าไหร่ตอน
นี่โลเท่าไหร่นะ นี่สักขัน ตัวนี้เท่าไหร่หน่อย แสนแปดบ่ แสนแปด อันนั้นนี่บ่เดี๋ยวแม่
กดตีละ
อะ สองแสนตัวละโลแสนห้าสี่โล ตัวสองแสนหกแสนสี่
กดหรอวะหยอ
เบิดแล้ว
มาสิมาเหลือกุ้งเนาะพี่น้อง ซื้อกุ้งโลนึงจ้า ตัวใหญ่เนาะ
หกแสนสี่
แสนแปด
แม่อยู่ตัวหน้าแม่อยู่หรอก เรื่องอะไรอยู่ อ๋อแล้วไปใส่ แสนแปด
ฮอดบ่
โอ้น้ำหมอ
โดย ยากเนาะ
อะไร
มันก็แม่นบ่เอื้อย
คือแม่น้ำหาเหลียวนะ
เนาะ แม่นแหละ
ไม่กระทะนี่ก็แม่นบ่ อืม อืมเอาสีเข็มบ่ ก็เจะของอยู่นะเนาะเป็นยังคือบ่มาซื้อเนาะ
บ่ขอย่างกายเป็นเด้อ
ไปย่างกายแล้ว
ตื่มในเด้อ
เจอแม่น้องก็ มา
แม่น
เราถามเลยเรายังกลับมาซื้อซอยข่อย นั่นแหละคนงามมีน้ำใจ
แต่แนวนั้นแต่ว่า ข้อยย่างก็มาซื้อคืนเขาว่าย่างมึงอีกก่อนเขาบอกเพิ่น ตัวนี้จะเป็นโลแสนแปดนะพี่น้อง อะ
อย่างเดียวเหรอ
โดย มื้อหน้าจักสิมาซื้อหอยแครงซอย
ให้นี่ ก็ได้มีกำลังใจค่ะ
ถ้าแม่นแต่ว่า <laughs> ไป เฮาบ่แวะซื้อน้ำเมื่อฝากปูนาปูใจแล้วก็เอื้อยเป่าไอ้แป้นะพี่น้อง นี่น้ำเฮา ซื้อมาให้อีแม่นำ ผู้ดีหกจอกนะแม่น้อง
หกสองเจ็ดสิบแปดพัน
โดย ข้าประจำ <laughs> วัตขาวมากนี่ต้องได้กินห่านแม่แล้วนะ
แต่เก้า
เส้นทางโพ้นบกนะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพิ่นใส่ผม
เขาพวกเขาอยู่บ้านนี่เขามาเฮียนนี่นี่เนาะ
โดย
เขาเมื่อบ้าน เขาก็นึกเขา
นำมากิน
ก็นำมากิน
นั่นมันแซ่บแม่เฮ็ดแซ่บ แบบอยู่ไสไกลเฮาก็ยังนำมากินคือเก่า อ่ะ อู้น่าขนาดขอบใจเด้อนี่ซื้อน้ำไปเลี้ยงของเพิ่นเนาะพี่น้อง ป้าบัดนี้ เมื่อเฮือนบัดนี้ได้ของครบแล้ว ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ของหวานแล้วก็กล้วยแล้วก็กุ้งแล้วก็ข้าวปุ้นเนาะเฮาสิตำตัวนี้เกือบ
กูบอกเออเออแล้วบางสู
เป็นของทะยอดเอ้า พี่มานั่งพี่ นี่ของทะยอด
แต่เจ็ดสิบ
แปดสิบถือดึงมึงดึงออกถุงนี่ ของสยอดสีหยัง
ที่ค่ะ
ของสนูสีอันนี้เอาคนละตัว ตัวแปดสิบเราละว่าแสนสาวตัวเอาทะลามของเจ้า ขายเบิ่งของเจ้า
ให้เบิ่ง
ขายเบิ่งเสือเบิ่ง สองสูตรเพิ่นได้ได้หลาย งามอยู่ขายเบิ่งใส่มันโซ่เบิ่ง
สุดหนูเละเน่า งามได้เสือ
เอาออกติตัวนี้ ใส่พืชเบิ่งงามบ่มักอยู่บ่
มักอยู่บ่
นี่
งามอยู่บ่หำตัวนี้ดิเอาไข่เบิ่งเอาใส่ถุงยางไว้
สุดหมูแดง ไว้สิใส่ด้วยกัน
เพิ่นได้สองสูตรเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสมูเกือบสมูดีสมูก็สิใส่เกือบจ้ะ ไข่เบิ่งค่ะ
เออ จะว่าหมูแดงอีหลีวะ
ตัวนี้เก้าสิบบ่หลุดตัวนี้เราว่าแสนสาวเนาะตัวมันงามกว่าของสับพะยอด
กู กูว่า ลาบูบูเออแล้วเออ
ต้องขอซื้อกี่เทา
ยา
งามคือกันแหละงามคนละแบบ ใส่ไข่เบิ่งได้บ่อันนั้นหมูเด้งจ้ะหมูเด้งบ่
เด็ก อืม ขึ้นเบิ่งเบิ่ง
พือออกเบิ่ง เออเลยสุดใหม่ ใส่มือแรกยิ้มขอบใจนี่ที่มานี่พากันขอบใจแม่วันนี่ว่าแม่ถาวัน
ขอบใจขอบใจแม่
ขอบใจเรื่องแม่เฒ่า
ว่าที่ว่าที่จริง ฝากขึ้นมาให้หลานๆให้ซื้อเก็บเสือขอบใจหลาย
ซื้อเกิบซื้อเครื่องเนาะ เย้
ขอแม่ขอให้แม่เฒ่าอยู่สุขภาพแข็งแรง อยู่กับหลานๆตลอดไป
หายเจ็บ หายพยาธิโรคาเด้อแม่อะไรพี่น้องตอนนี้เฮาก็ฮ้อนเฮือนแล้วเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตาม พวกเฮานี่เด้อติดตามหรือว่าเบิ่งโฆษณาให้น้องน้อยเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบายลำ มาพี่ก่อนจะย่างมาพี่ก่อน จะขอบใจแม่ทวัดนะบ่
ขอบใจแต่ว่า
ถูกน้ำนี่ติ
ขอบใจแต่ว่า ขอบใจได้หลาย
อืม เย้